สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับปุยอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง PuiChar Channel นะคะ วันนี้เนี่ยปุยจะมาเล่าประสบการณ์การไปทำพาสปอร์ตไทยเล่มใหม่นะคะ ที่ประเทศอังกฤษ อย่างที่ปุยเคยบอกมาก่อนหน้านี้นะคะ ว่าที่ประเทศไอร์แลนด์เองเนี่ยเราไม่มีสถานทูตไทยนะคะ สถานทูตไทยนะกรุงลอนดอนเนี่ยเขาจะมาให้บริการเราเนี่ยทุกปีนะคะ ซึ่งเราเรียกว่ากงสุลสัญจร แต่ถ้าเกิดกรณีใครที่มีความเร่งด่วนที่ต้องใช้พาสปอร์ตหรือว่าเอกสารทุกอย่างนะคะ เราจะต้องเดินทางไปทำเองที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็เลยคิดว่าประสบการณ์ปุยเองเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับใครหลายๆคนที่มีกรณีเร่งด่วนอย่างปุยนะคะ ซึ่งวันนี้ปุยก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟัง กรณีของปุยนะคะ ก็คือหนังสือเดินทางเล่มเก่าเนี่ยยังไม่หมดอายุนะคะ แล้วก็กำลังจะหมดอายุ เพราะฉะนั้นเนี่ยปุยสามารถที่จะถือหนังสือเดินทางเล่มเก่าเนี่ยเดินทางออกไปได้นะคะ แต่กรณีที่หนังสือเดินทางเล่มเก่าเนี่ยหมดอายุไปแล้วนะคะ หรือว่าหนังสือเดินทางเล่มเก่าเนี่ยสูญหาย กรณีนี้เนี่ยค่ะเราจะต้องส่งเอกสารทางไปรษณีย์นะคะ ยื่นคำร้องเพื่อขอทำพาสปอร์ตชั่วคราว ซึ่งพาสปอร์ตชั่วคราวเนี่ยจะเป็นเล่มสีเขียวนะคะมีระยะเวลา 1 ปีนะคะ หลังจากที่ทางสถานทูตไทยณกรุงลอนดอนเขาทำหนังสือเดินทางชั่วคราวให้เราแล้วเนี่ยเขาจะส่งกลับมาให้เรานะคะ เราต้องใช้หนังสือเดินทางเล่มใหม่อันนี้นะคะ ที่เป็นหนังสือเดินทางชั่วคราวเนี่ยเดินทางออกนอกประเทศไปทำพาสปอร์ตเล่มใหม่นะคะ ที่เป็น e-passport สำหรับเอกสารที่จะทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่ หรือเราเรียกว่า e-passport นะคะ ประกอบด้วยอันที่ 1 ก็คือหนังสือเดินทางเล่มเดิมนะคะ อันที่ 2 ก็คือ บัตรประชาชนนะคะ หรือว่าสำเนาทะเบียนบ้าน ถ้าเกิดว่าไม่มีบัตรประชาชนเนี่ยก็คือสามารถใช้สำเนาทะเบียนบ้านแทนได้นะคะ อันที่ 3 ก็คือเราจะต้องกรอกแบบฟอร์มคำร้องนะคะ ในการทำพาสปอร์ต แล้วก็อันสุดท้ายก็คือจะต้องเตรียมซื้อซองไปด้วยนะคะ ซึ่งซองที่ปุ๋ยซื้อไปมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เพราะว่าในเว็บไซต์เนี่ยเขาบอกว่าให้เตรียมซองในการจัดส่งพาสปอร์ตกลับไปที่ไอร์แลนด์ด้วย ปุ๋ยก็เลยซื้อซองแบบนี้ แล้วก็จ่าหน้าซองนะคะ เป็นชื่อปุ๋ยเองที่ประเทศไอร์แลนด์เพื่อให้เขาส่งกลับ หลังจากที่เราเตรียมเอกสารพร้อมแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องทำจากประสบการณ์ของปุยเองเนี่ยก็คือปุยแนะนำให้ไปทำการนัดหมายนะคะ กับสถานทูตไทยณกรุงลอนดอนก่อน ก็คือไปที่เว็บไซต์นี้นะคะ แล้วก็ไปที่เมนูบริการด้านกงสุล หลังจากนั้นนะคะ ไปดูหัวข้อแรกเลยก็คือการนัดหมาย เราจะต้องส่งวันนัดหมายไปให้เจ้าหน้าที่ที่อีเมลนี้นะคะทำไมถึงแนะนำให้ไปนัดหมายก่อน เพราะว่าเราทราบอยู่แล้วว่าการส่ง UK Visa หรือว่าการขอทำ UK Visa เนี่ยใช้เวลาประมาณ 3 อาทิตย์กว่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือให้คำนวณว่าเราจะได้วีซ่าเมื่อไหร่ อันนี้พูดถึงกรณีคนที่ยังถือพาสปอร์ตไทยอยู่สำหรับคนที่ถือหนังสือเดินทางคนไอริชนะคะ ก็คือนัดวันกับสถานทูตไทยที่กรุงลอนดอนนะคะ เราก็สามารถที่จะเดินทางได้เลย สำหรับขั้นตอนการทำพาสปอร์ตนะคะ หลังจากที่เราได้เวลานัดหมายแล้ว ซึ่งตอนนั้นเนี่ยปุยนัดเอาไว้ 10 โมงครึ่งนะคะ เพราะว่าเช้าเกินไปก็ไม่ดีนะคะ กลัวแบบว่าไปแล้วผิดพลาดอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเนี่ยปุยไปถึงก่อน 15 นาทีนะคะ แล้วปุยก็เห็นว่ามีคนไทยนะคะ แล้วก็คนต่างชาติเนี่ยรออยู่หน้าสถานทูตไทยเยอะพอสมควรนะคะ ซึ่งตอนนั้นแปลกใจมากเลย เพราะว่าคิดว่าช่วงโควิดไม่น่าจะคนเยอะขนาดนี้ ปุยก็เดินลงไปข้างล่าง เขาจะมีบันไดลงไปชั้นใต้ดินนะคะ ที่หน้าสถานทูตเลย เราก็คือไปบอกเจ้าหน้าที่ข้างในนะคะ เขาก็จะถามเราว่ามาทำอะไร ปุยก็บอกว่าไปทำพาสปอร์ตเล่มใหม่นะคะ เขาก็กดบัตรคิวให้ปุยนะคะ หลังจากที่ปุยได้บัตรคิวแล้วนะคะ ปุยก็มายืนรออยู่ข้างนอก ปุยรออยู่ประมาณ 5 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เรียกเข้าไปข้างในนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราเข้าไปข้างในเนี่ยก็คือไปที่เคาน์เตอร์นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาก็ขอเอกสารเรานะคะ หลังจากที่เขาดูข้อมูลแล้วเนี่ย เราก็คือต้องชำระค่าใช้จ่ายนะคะ โดยที่ค่าทำพาสปอร์ตนะคะ ก็คือ 30 พาวด์สเตอร์ลิง แล้วก็มีค่าจัดส่งมาที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะ ก็คือ 10 พาวด์สเตอร์ลิง ซึ่งตอนที่ปุยไปนะคะ เขาเพิ่งมีประกาศมาว่าสามารถที่จะใช้เป็นบัตรได้นะคะ เพราะว่าเพื่อลดในเรื่องของการติดเชื้อโควิดนะคะ ก็คือเราสามารถใช้บัตรรูดได้ หลังจากที่ปุยชำระเงินเสร็จที่เคาน์เตอร์นะคะ เขาก็บอกว่าให้ไปนั่งรอนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คนต่อไปเนี่ยก็คือจะเรียกเรานะคะ ให้ไปทำขั้นตอนต่อไป ซึ่งปุยกำลังจะนั่งนะคะ ไม่ทันจะได้นั่ง เจ้าหน้าที่เขาก็เรียกเลยนะคะ ซึ่งเร็วมากเลย คือขั้นตอนเร็วมากๆ หลังจากนั้นนะคะ ปุยก็ไปอีกเคาน์เตอร์หนึ่งนะคะ สิ่งที่เขาให้ทำก็คือให้สแกนลายนิ้วมือนะคะ ก็คือสแกนลายนิ้วมือแล้วหลังจากนั้นก็คือจะมีการเซ็นนะคะ ให้ลายเซ็น จากนั้นเนี่ยก็คือถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปซึ่งตอนนั้นไปแบบยุ่งเหยิง ผมยุ่งมากเลย ลมพัดกระจุยกระจายนะคะ เราก็ต้องเตรียมพกหวีพกอะไรไปให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความสวยงามของพาสปอร์ตนะคะ เพราะว่าพาสปอร์ตเนี่ยจะอยู่กับเรายาวนานมากเลย หลังจากเสร็จขั้นตอนนะคะ เขาก็คือให้เราเนี่ยสแกนม่านตานะคะ ก็คือจะมีเครื่องแล้วก็ให้แบบส่องไปข้างในนะคะ เพื่อสแกนม่านตาซึ่งหลังจากสแกนม่านตาเสร็จนะคะ เขาก็มีการเซ็นชื่ออีกรอบหนึ่ง ก็คือแค่นี้เป็นการจบขั้นตอนนะคะ ก็ถามเขาว่าเอ๊ะพาสปอร์ตเนี้ยปุยจะได้แบบ 5 ปีหรือแบบ 10 ปีนะคะ แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกปุยว่าก็คือจะได้ 5 ปีนะคะ ยังไม่มี 10 ปี แต่ว่าปุยเคยได้ยินข่าวว่าที่เมืองไทยตอนนี้ถ้าใครไปทำพาสปอร์ตเขาจะได้แบบ 10 ปีแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้ที่ปุยได้ก็คือ 5 ปีนะคะ หลังจากที่ทำเรื่องการถ่ายรูปสแกนม่านตาเสร็จนะคะ เจ้าหน้าที่เขาจะมีแผ่นกระดาษเล็กๆให้ปุยนะคะ เราเลยบอกปุยว่าหลังจากที่ปุยกลับไปถึงประเทศไอร์แลนด์เนี่ยให้ปุยส่งพาสปอร์ตไทยเล่มเก่ากลับมาที่สถานทูตอีกครั้งหนึ่งเขาถึงจะดำเนินการให้ปุยได้นะคะ เพราะว่าเขาต้องมีการอ้างอิงข้อมูลจากพาสปอร์ตเล่มเก่า ซึ่งตอนนั้นเขาก็ส่งกระดาษสีขาวนะคะ แล้วก็เขียนเอาไว้ว่าขอยืมเล่มนะคะ ซึ่งเขาก็บอกปุยว่า หลังจากไปถึงประเทศไอร์แลนด์นะคะ ให้ส่งพาสปอร์ตปุยเนี่ยกลับไปที่สถานทูตไทยณกรุงลอนดอน แล้วให้จ่าหน้าซองด้วยนะคะว่าขอยืมเล่มนะคะ แล้วก็ส่งถึงสถานทูตไทยณกรุงลอนดอนนะคะ ซึ่งหลังจากที่ปุยมาถึงประเทศไอร์แลนด์เนี่ย ปุยก็เลยต้องส่งพาสปอร์ตของปุยเนี่ยคืนกลับไปให้เจ้าหน้าที่นะคะสำหรับเวลาในการทำพาสปอร์ตนะคะ ที่เขาเขียนไว้เนี่ยก็คือประมาณ 4-6 อาทิตย์นะคะ แต่ว่าปุยเพิ่งส่งเล่มไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ หลังจากที่ปุยเริ่มกักตัว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันว่าปุยจะได้พาสปอร์ตไทยเมื่อไหร่นะคะ ก็คิดว่าประสบการณ์การไปทำพาสปอร์ตไทยที่ประเทศอังกฤษเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคนนะคะ ที่มีความจำเป็นจะต้องไปทำพาสปอร์ตด้วยตัวเองเหมือนอย่างเคสปุยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครสามารถที่จะรอเป็นกงสุลสัญจรที่มาให้บริการที่ประเทศไอร์แลนด์ได้ อันนั้นก็คือไม่มีประเด็นนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นวันที่เริ่มล็อกดาวน์เป็นแบบ full lockdown ครั้งแรกที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะ ยังไงปุ้ยก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็ปลอดจากโควิดนะคะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย